หากคุณไม่ทันตลาดเช้าหรือตั้งใจตื่นสาย ตลาดนี้เป็นเหมือนปากประตูสู่ทิศเหนือของเชียงใหม่ คุณไม่ต้องตื่นเช้าออกมาสายหน่อยได้ครับ ที่สำคัญวางแผนเดินทางกินข้าวมื้อสายกับแดนข้าวมันไก่ ก็เป็นต้นกำเนิดอยู่ด้านหลังตลาด
ไก่นะ
หรือคุณจะขับรถถัดไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตร สาขานั้นก็ได้มิชลิน 3 ปีติดต่อกัน อร่อยแบบมีการันตีที่คนท้องถิ่นเขากินกัน ที่นี่คนเยอะกว่า มีที่จอดรถด้านในร้านกับริมถนนข้างทางที่คุณสามารถจอดได้ จากตลาดบนถนนเส้นนี้ มีร้านอาหารหลายร้านให้คุณเลือกหากข้าวมันไก่ยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ก็ดีของตลาดนี้เขามีตัวเลือกเป็นร้านข้าวแกง
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หมดไวเหรอ ตรงเนี้ยกับข้าวตรงนี้ไปไหนหมด
ใช่แล้วก็ หมดไวด้วย
อ๋อหมดไวด้วย
เพราะมีออนไลน์เข้ามา
ข้าวแกงร้านนี้เขาเสิร์ฟพร้อมซุปพริกน้ำปลาที่ตั้งใจปรุงออกมายั่วกระเพาะเราได้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำยาที่คนท้องถิ่นเขานั่งล้อมร้านกินกัน หรือคุณจะเลือกซื้อของฝากอาหารเมือง
ครับ
ขนมผลไม้ แม้กระทั่งเครื่องดื่มกาแฟโบราณ ที่เขาขายใส่ถุงเตรียมไว้เยอะกันขนาดนี้ ตลาดสามแยกก็มีให้คุณเลือกเยอะสมค่ากับการมาถึง ส่วนใครที่ชอบขนมโบราณที่ปัจจุบันพัฒนาจนอาจหาความอร่อยแบบเดิมยากแล้ว เราขอยกขนมครกที่นี่เป็นของอร่อยที่คุณห้ามพลาด ด้วยความพิถีพิถันต่อการเลือกใช้วัตถุดิบ โดยเฉพาะกะทิวัตถุหลักหอมอร่อย กรอบที่ปีกนุ่มที่ตัวขนม หากทุกคนได้มาชิมแล้ว ต้องบอกว่านี่คือขนมครกที่อร่อยในตำนาน ทำเอาเรียกภาพย้อนหลังความอร่อยในอดีตกลับคืนมาได้อย่างสมบูรณ์